โซเจินเรื่องราวต้นกำเนิด การประชุมคณะกรรมการยุติธรรมระหว่างประเทศครั้งนี้จะกล่าวประชุมณบัดนี้ โปรดระบุชื่อและรหัสแทนตัวสำหรับการบันทึกเสียงค่ะ ว่าที่นาวาโทวิเวียนเชส รหัสแทนตัวโซเจินค่ะ ทำไมคุณถึงมาเข้าร่วม Overwatch หน่วยรบพิเศษแคนาดาที่ดิฉันสังกัดได้เคยร่วมมือกับ Overwatch ในช่วงวิกฤตการณ์ออมนิก แจ็คมอริสันและดิฉันทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี และหลังจบศึกเขาก็ชวนให้มาค่ะ คุณช่วยยกตัวอย่างหน้าที่ที่คุณทำได้ไหมคะ อะไรก็ได้ตามต้องการค่ะ บางครั้งดิฉันก็เป็นผู้นำทัพให้หน่วยเจ้าหน้าที่ บางครั้งดิฉันก็ออกคำสั่งการด้วยค่ะ ไม่ว่าภารกิจของพวกเขาจะเป็นของฉันหรือไม่ก็ตาม คือการพาคนสุดท้ายกลับบ้านให้ได้ค่ะ ฟังดูเหมือนว่าคุณจะหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ทราบดีค่ะ แต่พวกเขาก็ให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้ดิฉันทุกวัน มันนับเป็นเกียรติของชีวิตที่ได้มอบให้กับทาง Overwatch แต่คุณสามารถรักสิ่งหนึ่งทั้งขั้วหัวใจได้ และยังคงรู้ตัวว่ามันถึงเวลาที่ต้องบอกลาได้ด้วย แม้การเดินทางที่ดีที่สุดจะจบไปแล้ว แต่มีเส้นทางใหม่อยู่ตรงมุมนั้น และคุณไม่มีทางรู้ได้ว่าถนนเส้นนั้นจะพาคุณไปที่ไหน